หอยหอยหีห้องห้างหอยหกแหดแห่หินหวนไฮไฮหอยไฮเห็นหองไฮว่าหอยไฮยาเฮาไฮ
ของให้ เหรอ
เฮาไฮไฮ
โอ้บอกอะไรกับไฟ
เฮาไฮหอย
ข้าเด็กด่าบอกอะไรกับไฟเข้าให้ให้
เฮาไฮไฮเริ่มเรียนอันนี้
สุดนี่แปลว่าแต่ใส่นี่แม่
ฮะ
สุดนี่แปลว่าแต่ใส่
อยู่ศาล
ร้านใด
ศาลหน้าบ้านนี่ เห็นแคนไว้อยู่บ่มีผู้ใดใส่กันแล้วมาใส่
ว้า
ซอยเนี่ย
ซอยแน่ซอยซอยฟังแน่
สวยสวยเพียงมันสวย
เออ
น้องแองกิเมิร์ดวะนอกแต่แต่วิ่งความไปแอนไปอันไปอัน ไปอะไรขึ้นมาไปอันด้านางเด้อด้านนางเด้อไปดอกบอลแล้วก็ไป
อัน
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ยรีบโตนเนาะว่าจะเอารุ่นใหญ่รุ่นเหมือนพี่แอนอ่ะ ก็เลยเอารุ่นเล็ก
นั่นเออ โอ้ย
แต่มันไม่เหมาะไงไปพายแล้วไม่เหมาะ
อืม
แต่มันราคาซ้ำกัน
อะไร
พี่กับท่ายหนูครั้งแล้วจ้า
แสน แสนหกพัน แต่ว่านี่เหี่ยวเหี่ยวมาอยู่
ก็ชื่นชอบ
หนูมาเตะหอดพี่เลย
เมืองนอก เก้าหมื่น
ขอข้างหลังเนี่ยหันหลังเนี่ยหมุนหมุนหมุน
บอมันมันเป็นราคาแม่ก็เลยซื้อบ่ก็บ่เคยมีเงินไม่แรกในชีวิตที่ซื้อเอง
โอ้ยเขาเลยสิกินเขาวบ่เอ็นบ่แซ่บ
โอ๊ย
ชื่นชอบปะ
ถ้าแม่นเอื่อยเด้อถ้า
ชื่นชอบปะจ้า.